ดังไหม ดังนะ ดังดังโอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้ความสุขกันมากๆครับผม ขอบคุณครับสำหรับเสียงตบมือที่มอบให้ คนดูก็ตบมือให้นี่ ได้ยินไหม ได้ยินแล้วทำยังไง ขอบคุณครับอีกทีขอบคุณครับโอเคครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เวทีการแสดงของละครลิงครับ วันนี้เรามากันกี่ตัวละคร ใครเป็นนางเอกนะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวละครให้รู้จักนะครับ งามสง่าแล้ว พระเอกนั่งแบบนี้เหรอวะเนี่ย โอ้โหดูท่านั่งพระเอกดิ ท่านั่งนี่แหมบ่งบอกมีอนาคตเหลือเกินนี่ก็เป็นตัวหลัง โอเคครับผมเชิญนั่งให้เรียบร้อยสุภาพ ผมแนะนำตัวละครให้รู้จักนะครับ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าตั้งแต่หน้าหนาวรอบนี้ที่ผ่านมา พระเอกเป็นอะไรไม่รู้ ใส่กางเกงไม่ได้เลยนะฮะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ อย่าไปโฟกัสตรงนั้นก็แล้วกัน Ladies and gentlemen โอ้โห มาซะใหญ่โตเลย พระเอกหนุ่มรูปหล่อของเราซ้ายมือของผมชื่อเขาคือพระเอกปืดโย ขอบคุณครับ ทักทายหน่อยโย โย โย วันนี้เป็นนักดาบไร้เทียมทาน The Sword Fighter โอเค โอเค thank you นะครับพระเอกปืดเป็นนักดาบไร้เทียมทานนางเอกสาวแสนสวยของเราเป็น มีลูกคอตามมาด้วย น้องนุ่นวันนี้จะมาเป็นนักร้องสาวในคาเฟ่มากับท่านั่งอันงามสง่าของเขาเอาเท้าลงให้ดูหน่อยครับ นั่งงามสง่านั่งแบบไหน นี่นะคะ เริ่มจากการเอาเท้าลงก่อน นี่ เงียบนี่สวยไหมคะ อีกสักครั้งเป็นไงครับ นั่งให้เรียบร้อยครับ เอาเท้าลงครับ นี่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  นั่งให้เรียบร้อยเอาเรียบร้อยเร็วนั่งเดิน เท้าลงนั่งให้สวยก่อนนะนี่นี่เห็นไหมน้องนุ่นวันนี้เป็นนักร้องสาวในคาเฟ่ครับ มีพระเอกแล้ว มีนางเอกพระเอกใจเย็นยังไม่ถึงคิวนั่งก่อนนางเอกของเราเป็นนักร้อง และหนึ่งตัวละครครับ อยู่ด้านหลังครับ เขาคือน้องกาโม น้องกาโมครับผมนะครับ วันนี้ก็น้องจะมาเป็นนักแสดงประเภทตลกนะครับไหนตลกยังไงไหนโชว์หน่อย ตลกหน่อยดิ หัวเราะกันหน่อย โอ้พอไม่รู้พ้นหน้าหนาวไปได้ไงขาไกลจะค้างเอาเวลาหัวเราะทิ้งงาค้างอยู่เงี้ยน้องกาโมวันนี้จะเป็นนักแสดงสมทบครับประเภทตลกนะครับผม3ดารา3ตัวละคร พร้อมแล้วไปชมกันเลยกับนักดาบไร้เทียมทานปืดโชว์ ใช้ได้ ดาบคู่หรือมีดคู่สู้ตาย อาวุธคู่กัน